ครับมื้อนี้มา ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสังพี่น้อง มาขายกบ บ่ทันเบิดดอกเหลืออยู่สี่ถุง พี่น้องนี่เอามายี่สิบถุง ขายเบิดนี่คือยังสิได้เกือบได้งัวเกือบตัวหนึงเลยพี่น้องนั่นงัวคู่นั่นตัวละเท่าไหร่ก็พอนั่น
ตัวสองพันกว่า
โอ้ขายกบเบิดซื้อกบซื้องัวเกือบได้ตัวนี้ มึงดูพี่น้อง งัวหลายหลายนัดนี่ แต่ว่าราคางัวยัง ต่ำอยู่ เพื่อหน่อยกูนี่ดู ตัวละสี่พันห้าพันก็มีพี่น้องเอ้ย
มามามา ที่น้ำบ้านบอกคนในเด้อบ่นี่
คุณรู้ราคา
สิบสามเก้าร้อย
บรรยากาศในตลาดนัดโคกระบือ หลังซื้อมีแห้งกันพี่น้องเอ้ยมาโดนเติบแล้วขายได้เราสิบหกถุงเหลือสี่ถุง สมัยนี้ ราคางัวโอ้ยแต่เล็กตนผู้เลี้ยง ผู้นี่ หลอดหมื่นไปน่ะผู้นี่ ไม่เคยเห็น พี่น้อง ขายมุมนั้นกัน นี่พี่น้องงัวหลายหลาย ราคาเดี๋ยวโอ้ยแต่เล็กตนผู้เลี้ยง งัวถือคนก็บ่ค่อยซื้อกันนี่พี่น้องงัวแพงซื้อกันดีดี ส่วนมากก็มีแต่คนมาขายแหละขายกันนั่งโจโลอยู่จั่งซี้ล่ะเบิ่ง เบิ่งแต่รถรถว่างๆพี่น้องยังบ่ทันได้อันใดเอาลงเอาลงมาขาย ผู้ซื้อก็ซื้อมาหลอมมาแหลมขายออกซื้อเข้าแล้วพี่น้อง กบบ่ครับกบบ่ กบกบกบ อ่ะนี่พี่น้อง